ฮือฮาแมวตาเพชรคอหวยแห่ส่องเลขบ้านเชื่อมาให้โชค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ แมวตาเพชรเป็นแมวมงคลเป็นสัตว์หายากนะคะ ใครเป็นเจ้าของถือว่าโชคดีนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไป ชมแมวตาเพชรนะคะ ซึ่งเป็นของคุณปางนรินทร์วงปัญญาอายุ สี่สิบ ปีนะคะ เป็นเจ้าของแมวนะคะ อยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะ เธอเล่าว่าได้เลี้ยงแมวตาเพชรพันธุ์ขาวมณีนะคะ ซึ่งเป็นแมวที่หายากและเป็นแมวที่มีความพิเศษกว่าแมวพันธุ์ทั่วไป ถือเป็นแมวมงคล ลำตัวมีขนสีขาวปกคลุมทั้งตัวเหมือนปุยฝ้าย ขนอ่อนนุ่มสะอาด มีดวงตาสองข้างที่ไม่เหมือนแมวทั่วไป ตาซ้ายสีเหลืองทอง ตาขวาสีฟ้า ลักษณะถูกต้องตามตำราแมวมงคลทุกอย่างเลยนะคะ จึงนับว่าเป็นแมวที่หาดูยาก นี่เลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ แมวมงคลลักษณะแบบนี้นะคะ หากผู้ใดเลี้ยงไว้หรือมีแมวตัวนี้อยู่ในบ้านก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลกับบ้านเรือนนะคะ และผู้ที่เลี้ยงดูแมวตัวนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะว่ากันว่ายังปกป้องพยันอันตรายแก่ผู้เลี้ยงและเจ้าของด้วยนะคะ ซึ่งคุณปางนลินเธอเล่าว่าเธอได้แมวตาเพชรนี่นะคะ มาเลี้ยงได้สองปีแล้วนะคะ บอกว่าให้โชคให้ลาภมาโดยตลอดนะคะ โดยเธอเล่าว่ามีคนมาขอเสนอซื้อ หมื่นกว่าบาท แต่ว่าเธอไม่ขายนะคะ เพราะว่าถือว่าแมวตัวนี้เป็นแมวที่นำโชคมาให้นะคะ แน่นอนนะคะ เมื่อข่าวนี้โด่งดังออกไปนะคะ บรรดาคอหวยก็อยากทราบทันทีนะคะว่า บ้านเลขที่ของคนที่เลี้ยงแมวมงคลตัวนี้คือบ้านเลขที่อะไรนะคะ เราจะบอกให้ท่านชมนะคะ คือแมวตัวนี้นะคะ เจ้าของคือคุณปางนรินทร์นะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่สองสามห้า บ้านต่อมดง หมู่เจ็ด ตำบลต่อม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ นี่เลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของแมวมงคลแมวตาเพชรนะคะ แมวมงคลแมวหายากนะคะ ไม่เห็นบ่อยนักนะคะ สวัสดีค่ะ